มาเบิ่งบรรยากาศ ป่าไม้ดอกไม้รอบบ้านคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ มีแดดแหน่บดแหน่ ฝนตก ก็หญ้าเขียวเห็ดก็ยังบ่ออกดอกค่ะยายเจิมย่างไปเบิ่งแล้ว มาค่ะมาเบิ่งดอกไม้ ดอกลาเวนเดอร์ เดี๋ยวก็บานแล้วค่ะ อันนั้นก็ดอกดาวเรืองค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆ กำลังแตกพุ่มแล้วค่ะทุกคน ได้น้ำฝน ดีแล้วค่ะทุกคนยายเจิมไม่ได้รดน้ำไอ้ผักน้ำดอกไม้ดอกค่ะ ฝนตกค่ะ มาเบิ่งหม้องนี้นำค่ะถึงเขาจะไม่งามก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ <laughs> บ่งามก็ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งดอกไม้ไอ้ทางพุ่นนำค่ะรอบๆบ้านนี่ล่ะค่ะทุกคน ยายเจิม ถ่ายบริเวณรอบๆบ้านให้ทุกคนดูคือเก่านั่นล่ะค่ะ ก็ดอกไม้ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะ ที่ยายเจิมว่าสิย้าย เดี๋ยวให้เขาบานแล้วก่อนแล้วค่อยสิไปขุดไปย้าย หม้องอื่นบลูเบอร์รี่นี่ก็โอ้โห หน่วยแหม มันโต่งแล้วเด้นี่นะ มันโต่งก็คือว่ามันสุกเต็มที่แล้วแหมพระเอกว่ามันยังบ่สุกเต็มที่ดอกเธอว่าซั่นเด้เพิ่นว่า อืมเห็นบ่ค่ะทุกคน น่ะลูกใหญ่แล้วนะเนี่ยเห็นไหม แต่บอกว่ายังไม่สุกเต็มที่เต็มเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยทุกคน ก็มีแต่ไอ้ หยังก็ หญ้าก็มีแต่ดอกเป็นดอกไม้ค่ะ หญ้าพันธพันธพืชก็มีแต่อันงามๆเบิ่งเด้อทุกคน สีชมพูสีเหลือง มีแดด ออกมาหน่อยนึงแล้วค่ะ เบิ่งสวนผักเบิ่งดอกไม้นี่ล่ะค่ะ ทุกคนดอกไม้ เดี๋ยวเจิมย้ายมาไว้ฝั่งนี้ จะได้นั่งเวลานั่งกินข้าวจะได้เห็นซันเด ถ้าแดดดีก็จะพาทุกคนมานั่งกินข้างนอกอยู่ดอกค่ะ เดี๋ยวถาเบิ่งก่อน ไม่ได้คนผักอีตู่ลายนางรักนี่ก็งามแล้วเด้ค่ะนั่นก็ต้นหอม กระเทียมมันนั่นก็แก่แล้วล่ะค่ะถ้าล้มแบบนั้นมันแก่แล้วนะคะ นี่ก็ผักสลัดแล้วล่ะค่ะ งามแหน่ไม่งามแหน่ก็พอกินได้กินไป เดี๋ยวไปเบิ่งดอกไม้ฝั่งนั้นอีกก่อนค่ะ เพราะว่า ฝนมันตก แล้วดอกไม้ก็ลมแหน่ดอกไม้ยายเจิมก็เลยล้มก็เลยมาผูกไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมีเมล็ดแห้งแล้วก็จะเก็บไว้ค่ะ เก็บเอาไว้ปลูกปีหน้าล่ะค่ะ สวยเนาะค่ะทุกคน สวยเนาะค่ะทุกคน มีหลายสีผสมประสานกันไปค่ะ เอาไปเบิ่งฟังพุ่นน้ำค่ะ ไอ้เชอรี่นี่ก็บ่ต้องอัน ถามถึงดอกต้นนี้ เขากินหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้ว นกกินหมดแล้ว เห็นไหม เกลี้ยงเลย เขาเจาะกินเนี่ย เอาเหลือหน่วยหนึ่งอยู่ตีนั่นนะทุกคน เหลืออะไรทุกคนเบิ่งอยู่ตัวเนี่ย หน่วยหนึ่งค่ะ อันนั้นกินหมดแล้วค่ะ ลมวีวีคือเดือนที่สองแต่นอ โอ้ยข้าวโพดนี่จะได้กินอยู่เด้อค่ะทุกคน เบิ่งดูฝุ่นกำลังงามเลยค่ะ ผักชีถั่วลันเตามันฝรั่ง ผักสลัดผักขึ้นช่าย แลดิดอันนี้แลดีเอาไว้เพิ่นใหญ่ก็ได้ดอก บ่กินดอกค่ะถั่วลันเตานี่แหละทุกคนเป็นหน่วยแล้วค่ะ เอามาเบิ่งดูถั่วลันเตา นี่เป็นหน่วยแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ ถั่วพุ่มก็เป็นดอกแล้ว นี่ถั่วพุ่ม ฟักทองข้าวโพดก็งามอยู่เด้ค่ะ ผักสลัด ปลูกปนกันไปหมดนั่นแหละค่ะ นี่มามุมนี่ก็สวยค่ะ สีเหลืองๆนี่ สวยบ่ค่ะ อันนี้ได้กินแน่นอนค่ะ นี่เชอรี่ตัวนี้ สุกแล้วเขาจะเป็นสีแดง จากสุกเต็มที่ก็จะเป็นสีดำ นี่ค่ะ เราจะพาทุกคนมาเก็บ แต่นกเพิ่นก็มาจิกอยู่ได้นี่ เห็นว่าออกมาหน่อยนึงก็มาจิกอยู่เจิมเห็นอยู่มื้อเช้านี่ เดี๋ยวสุกแล้วก็สิบอกย่ามาเก็บน้ำดอกค่ะ สุกเต็มที่ก็จะเอาผาออกแล้วค่ะ ไอ้บอกย่ามาเก็บไปกินด้วย เพราะว่าเชอรี่ต้นนี้จะเป็นสี สีดำ เดี๋ยวก็จะเห็นดอกค่ะ เห็นบ่ทุกคน แดดออกอีกแล้วเห็นบ่ล่ะ เอามื้อนี้ยายเจิมสิพาทุกคนไปกินในก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะ พระเอกกินย่างยายเจิมกินก๋วยเตี๋ยว กินบ่คือกันก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าย่างดูแล้วให้เรากินคนเดียวไปโลด ปิ้งย่างอีกแล้วค่ะทุกคน
Jävlar vad varmt det är då.
อืม เอา นี่แหละค่ะพระเอกปิ้งย่างแล้ว
Lägga lite på sidan så här istället.
อืม
Inte lägga på.
แล้วก็ไฟมันแห้งเนาะ พระเอกเอ้ย เออ ซี่ล่ะยายเจิมย่างไก่มื้อนั้นก็ไหม้นี่ ถ่านเนาะก็ต้องให้มันไอ้อยู่ขอบๆก่อน Yes หนังพระเอกถามว่าย่างหนังบ่ว่าซั่นย่างไปโลดเอาถ่ายพระเอกจักหน่อยก่อนค่ะ เอาปิ้งย่างเด้อพระเอก ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวต่างแดนเฮ็ดกินไปล่ะค่ะทุกคน ยายเจิมยาย อันเฮ็ดอันกับข้าวให้ปู่ย่ากินมื้อวานเนี่ย กระดูกไก่ กระดูกหมูต้มไปเลยค่ะเฮ็ดเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวนะคะทำแบบก๋วยเตี๋ยวยายเจิมก็ใส่เครื่องไป หลายอย่างแล้วล่ะเนี่ย ผักชีแหน่กระเทียมแหน่ ใส่ลงไปเลยค่ะไม่แค่มีหยังก็ใส่ลงไปนั่นล่ะค่ะกินได้คือเก่าล่ะแล้วก็จะลวก เส้นใน เส้นในก๋วยเตี๋ยวน่ะนะเส้นหมี่นั่นล่ะเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ค่ะ ต่างแดนทำกินไปค่ะก๋วยเตี๋ยว ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ ก็ในก็บ่แม่นต้มอัน แป๊บเดียวหรอกค่ะเพราะว่าจะตุ๋นให้เนื้อเปื่อยเนื้อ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 เปื่อยแม่นบ่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นบ่ นี่ค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวยายเจิม เส้นหมี่นั่นล่ะค่ะเฮ็ดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว อันนั้นก็ผักชี นี่เติมแล้วค่ะ ตักใส่เลยค่ะ สิเหี่ยซะบ่เนาะ ยายเจิมถือกล่องนำซะเด้ค่ะทุกคน เอายายเจิมตักก่อนค่ะแล้วค่อยถ่ายเบิ่งใหม่ ตักแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะผักชีโรยหน้าเลยค่ะ ยายเจิมบ่บ่ใส่พริกบ่ใส่หยังดอก บีบแต่บักนาวใส่ ย้านมันเผ็ดนะจะกินบ่ได้อีกซั้นเด้ค่ะ ไปค่ะไปกินนำกันบ่ใส่พริกแบบนี้เลยค่ะแต่เอาพริกไทยดำใส่ลงไปอยู่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆค่ะ หมูตุ๋น นั่งกินข้างนอกค่ะ นี่โต๊ะท่านประธาน ก็วิวบรรยากาศข้างหลังค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดนมาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ซดน้ำก่อนค่ะ พอดีเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเครื่องอะไรเลย ใส่แค่พริกไทย พริกไทยโรยหน้า กับมะนาวค่ะ เพราะว่ายายเจิมบ่กล้าใส่พริกผง ถ้าใส่พริกป่นแล้วมันจะเผ็ดซั้นเดะ อืม แซ่บ มีหยังก็ใส่ลงไปมั่วซั่วของยายเจิมแซ่บเด้อค่ะทุกคน ไม่มีน้ำส้ม ไม่ใส่น้ำส้มสายชูใส่มะนาวก็อร่อยค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไอ้ ไอ้หมูตุ๋น ไอ้มีกระดูกไอ้นำอะน่ะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้ย่ากินแล้วไม่ ไม่ใส่กระดูกใช่ไหมคะ เอาแต่เนื้อ ไอ้ ซี่โครงหมูกับไอ้ ข้อขาไก่น่ะค่ะ ยายเจิมก็จะหั่นหั่นเอาแต่เนื้อ แล้วเหลือนั่นก็เลยเอามาต้มเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ เส้นคือบ่เป็นยืดๆๆๆขึ้น ตอนลวกแล้ว ยายเจิม บ่ได้ใส่ไอ้น้ำเลย คาแต่ไปคุยโทรศัพท์ จนว่ามันเป็นไอ้ก้อนเบิดน่ะเห็นบ่ <laughs> เส้นจนว่าเป็นก้อนเบิด มันบ่แตกออกจากกันน่ะแหมยายเจิมอะคุยโทรศัพท์อะลืม ลืมตักน้ำซุปแช่ไว้ก่อน น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน่ะแหมค่ะ แซ่บคือเก่าทุกคน ไอ้ตุ๋นเนื้อหมูไปเปื่อย อืม แซ่บ พระเอกซิมเบิ่งก่อนนะ พระเอกสิกินบ่ กินอิ่มแล้วก็มาเว้ากันจักหน่อย อื้อ แดดออกสวยบ่คะ แดดออกแล้วมันแต่สิเป็นมัวๆเนาะค่ะ ทุกคนบ่เห็นหน้ายายเจิมเนาะค่ะ บ่เป็นเห็นเห็นหน้าก็บ่เป็นหยังดอก เห็นตั้งแต่อันวิวสวยๆงามๆก็พอ เพราะว่าช่วงมันได้นั่งข้างนอกแหน่ก็ต้องนั่ง ตอนเช้านั่นก็หนาว แต่ตอนนี้ก็ดี ไม่หนาวค่ะ พอดีเลย มีแดดออก มีแดดบดค่ะ มาเว้าพื้นพระเอก ยายเจิมเฮ็ดไอ้ กับข้าวให้ปู่ให้ย่ากิน ปู่กับย่าก็กินค่ะ เพิ่นก็กิน เพิ่นก็แซ่บอยู่ ห่อไปบ้านพร้อมหั้นล่ะค่ะ เอาไปให้เพิ่น แต่พระเอกบ่ซิมค่ะ พระเอกบ่กิน กินแต่อาหารนั่นฝรั่งพระเอกอะน่ะ เลาบ่ บ่ค่อย ให้เลาซิมเลาก็ซิมนิดหน่อย แล้วเลาบ่มักเลาก็บ่ บ่กินน่ะพระเอกน่ะทุกคน ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวงวดหน้าก็จะ ครั้งหน้าสิเฮ็ดให้ปู่ให้ย่ากินอยู่ดอกค่ะ แล้วก็เอิ้นเพิ่นมากิน เพิ่นว่าเพิ่นกินได้ เป็นจั่งใดทุกคน บรรยากาศบ้านเฮาฝนตกแล้วเนาะ บางพื้นที่ แต่หากว่าก็ว่าร้อนเด้ค่ะ ฝนตกก็ยังร้อนอยู่ อันยายเจิมก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ถ่ายแต่วิวรอบบ้านให้ทุกคนเบิ่งนี่ล่ะ ดอกไม้นี่ล่ะ เดี๋ยวไอ้ อันพระเอกก็ว่าสิพาไปเมืองยายเจิมเฮ็ดงานซั้น เมือง เมืองวิมบบีซั้น เดี๋ยวยายเจิมไปก็สิถ่ายคลิปให้เลาะทางให้ได้เบิ่งคือเก่าเด้อค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะทุกคน ไอ้พาชมวิวของบ้านแล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้กินแล้วก็มานั่งคุยกันกับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.